สวัสดีครับพี่น้องครับ สบายดี
ສະບາຍດີບ່າວໂບ້
ສະບາຍດີບ່າວໄກ່ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาพลบค่ำแล้ว เฮาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ก็อยู่ในพื้นที่ของสะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพี่น้อง ตอนนี้บ่าวโบ้ยืนอยู่ใต้สะพานกับบ่าวไก่
ແມ່ນໆ
พาบ่าวไก่เลาะเล่พเนจร เหื่อแตกเหื่อแตน
ໂອ້ ເຫື່ອແຕກເຫື່ອແຕນ ໂອ້ ເບິດມື້ມື້ນີ້
มีอีกหนึ่งบรรยากาศที่บ่าวโบ้อยากพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ด้านบนจะเป็นสวนพี่น้อง สวนหย่อม และเป็นสวนที่ผู้คนไปขึ้น อาจจะเป็นปิกนิกเพื่อผ่อนคลายพักผ่อนนะ
ໄປຊົມວິວ
ชมวิวภาพบรรยากาศ
ชมวิวภาพบรรยากาศข้างบน
แม่น้ำ หน้าน้ำเจ้าพระยาแห่งนี้ โอเค นี่ท่านผู้ชมครับ ด้านบนนี้ ความตื่นเต้นและกับความ
ອະລັງການລໍຢູ່
<laughs> อลังการคือเพิ่นบอกว่าเป็นสวนลอยฟ้า
ແມ່ນບໍ່? ເປັນສວນຢູ່ບົນສະພານລອຍເນາະ ແມ່ນບໍ່?
ชักตื่นเต้นเลยเด้อบ่าวไก่
ຢູ່ສະພານ ແມ່ນ
ไป เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งด้านบนกันว่ามันจะเป็นรูปร่างหน้าตาลักษณะเป็นแนวใดพี่น้อง ตามไปเลย
ໄປ ໄປ
โอ้โห พี่น้องเอ๋ย ก็ถือว่าสะพานแห่งนี้ก็เพิ่นจัดเป็นสวนหย่อมพี่น้อง ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา อย่างที่เฮาได้เห็นในหลายสถานที่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นพื้นที่ของสกายวอล์กพี่น้อง อาจจะมีสกายวอล์กหลายๆ สกายวอล์กที่เฮาไป นี่เป็นจุดหนึ่งพี่น้อง เป็นสวนลอยฟ้า เป็นสวนที่สร้างอยู่บน ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบนสะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนาะพี่น้อง หรือว่าสะพานพุทธนั่นเอง ป๊าด พี่น้องเอ๋ย
ແມ່ນໆ
ป๊าดนะ ด้านนี้ก็จะมีรถแล่นไปแล่นมา บ่าวไก่ นี่เลยคือจะเป็นถนนนะพี่น้อง ถนนที่ข้ามมาจากอีกฝั่งหนึ่งนะพี่น้องนะ ข้ามมาจากตลาดปากคลองตลาดนะพี่น้อง บนสะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกข้ามไปทางฝั่งนี้ จะมุ่งหน้าไปวงเวียนใหญ่ โอ้โห เนี่ยจะมุ่งหน้าไปวงเวียนใหญ่บ่าวไก่
ແມ່ນໆ ເປັນວົງວຽນໃຫຍ່ຕົງໄປ
แต่ว่าจุดไฮไลท์ของเฮาก็สิเป็นจุดนี้เลย
แม่นครับ
โอ้ นี่สวนลอยฟ้า จะมีลิฟต์นะท่านผู้ชมนะ
สวนลอยฟ้า
เจ้าพระยา เจ้าพระยา ก็จะมีลิฟต์นะสำหรับท่านใดที่อยากจะมา
ใช้บริการเนาะ
อีกสิ่งหนึ่งที่ออกแบบไว้เพื่อผู้พิการเนี่ย หรือว่ารถเข็นนะครับ
โอ้ นี่ทาง
ทางนี้นะฮะ
รถเข็น
เราก็สามารถจะเข็นรถขึ้นไปได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ อ๋อ
โอ้ นี่ครับ
นี่เลย ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมครับ
รอเฮาอยู่ตรงนี้เนาะ
โอ้โห พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย นี่คือภาพบรรยากาศด้านบนนะพี่น้องนะ ที่บ่าวโบ้ได้ขึ้นมากับบ่าวไก่ จุดนี้แหละเป็นไฮไลท์ แล้วก็เป็นจุดที่เฮาอยากมาที่สุดนะพี่น้องเนาะ
ແມ່ນແລ້ວ ແມ່ນແລ້ວ
จะเห็นรถที่แล่นบนท้องถนนนะพี่น้องนะ ข้ามยังฟากฝั่งหนึ่ง ไปอีกยังฟากฝั่งหนึ่ง
ອັນນີ້ຂ້າມມາຈາກຝັ່ງໃດບ່າວໂບ້?
ป๊าด ตัวนี้ก็จะมาจากวงเวียนใหญ่บ่าวไก่
ເນາະ ຕົງໄປພຸ້ນເລີຍ
ป๊าด จะข้ามไปสะพานพุทธนะฮะ
ເນາະ ຂ້າມໄປສະພານພຸດ
ตลาดปากคลองตลาดสะพานพุทธ หรือว่าไปเชื่อมต่อ อาจจะเป็น จะไปสนามหลวงก็ได้นะพี่น้องนะ ตรงนี้นะ โอ้โห นี่คือสะพานที่เก่าแก่พี่น้อง
สะพาน สะพาน ยังเป็นสะพานเหล็ก
เป็นสะพานเหล็กนะครับ หรือเป็นพยาบาล ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าสะพานแบริ่งหรือเปล่านะ
ເນາະ ບ່າວໄກ່ກໍບໍ່ຮູ້ຂໍ້ມູນເນາະ
นี่เลย นี่เลย เป็นทางปูนนะครับ เป็นทางปูน แต่ว่าจะปลูกต้นไม้ฮะ รอบๆ ข้างนะครับ นี่ท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เลยครับ ว้าว
เดี๋ยวพาชมภาพบรรยากาศสวยๆ อยู่ข้างบนเนาะพี่น้องเนาะ
นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ ขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห จะมองเห็นภาพมุมสูงนะครับ แต่ว่าบ่าวโบ้เองก็มาในช่วงยามค่ำคืนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหลังจากที่เดินเลาะกรุงเทพมหานคร
ทั้งวันเลย
ทั้งมื้อเลย
ทั้งมื้อเลย
ก็จะเอาภาพบรรยากาศยามค่ำคืนในช่วงแบบนี้ ถนนแบบนี้ฮะ โอ้โห ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น
สวย สวยงาม แนมจะไปพู้นเป็นวัด
อรุณวราราม
วัดอรุณวรารามเนาะ ตรงพู้น มองเห็นแต่ไกลๆ เด้พี่น้อง โอ้ พี่น้อง
ว้าว
ว้าว
คือเป็นบรรยากาศดีมากเลยท่านผู้ชมครับ เป็นบรรยากาศดี ด้านบนนะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะมีปลูกหญ้านะท่านผู้ชมนะ ปลูกหญ้า แล้วก็จะมีจุดที่เพิ่นนั่งนะฮะ นั่งห้อยขานะท่านผู้ชมครับ
นั่งห้อยขานั่งหลิ้นเนาะ
นั่งประมาณนี้
นั่งหลิ้น
นั่งห้อยขาแล้วก็
นั่งชมบรรยากาศ
เป็นสถานที่เราจะมองไปด้านหน้าก็จะเห็นแม่น้ำนะครับ
แม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็จะมองเห็นสะพานนะฮะ สะพานพุทธนะฮะ หรือว่าสะพานที่เป็นสะพานเก่าๆ ที่มันเชื่อมต่อนะ ที่คนเรียกกันว่าสะพานพุทธนะฮะ สะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
นี่เขาเรียกว่าสะพานพุทธนะ สะพานพุทธยอดฟ้า
เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านบนกัน บ่าวไก่
ไป ไป
ซึ่งขึ้นมาด้านบนนี้ก็จะมีหลายๆ จุดนะฮะ หลายๆ จุดที่
โอ้
ผู้คนชอบมานั่งกันนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห
ป้า นี่เบิ่งขวามือบ่าวไก่นี่แหม โอ้ย สวยงามอีหลี ภาพกลางคืนเนาะ ก็สิสวยงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
จุดนี้ก็จะเป็นตาข่ายนะครับ ตาข่ายกั้นไว้เพื่อจะป้องกันนะครับ การพลัดตกนะฮะ ของผู้คนที่เดินมารับชมบรรยากาศด้านบนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห
ขึ้นมาที่ว่าลมเย็น ลมทั้งเย็นทั้งวิวทั้งดีเนาะ วิวดี
คือบ่น่าเชื่อนะพี่น้องว่าจะมีสถานที่แบบนี้อยู่เมืองไทยพี่น้อง มองไปด้านนั้น โอ้โห จะเห็นแม่น้ำเจ้าพระยานะท่านผู้ชมครับ บอกกันเลยว่าเป็นแม่น้ำสายเลือดหลักๆ นะครับ ใช่ แม่น้ำที่เป็นสายเลือดใหญ่ของคนไทยนะครับ
เป็นการขับเคลื่อนขนส่งสินค้าก็อยู่ในนี้เนาะ
ก็คือแม่น้ำก็จะกั้นกลางนะครับ ระหว่างฝั่งธนและฝั่งพระนครนะฮะ ป๊าบ จะมองเห็นวัดนะฮะ วัดอรุณวราราม วัดแจ้งนะฮะ โอ้โห
วัดแจ้งเนาะ วัดแจ้ง
นู่นเลย นู่นเลย เราจะเห็นยอดของสะพานพระราม 8 นะฮะ
โอ้
เป็นสะพานพระราม 8 ที่เราจะมองเห็นตอนที่ไปสนามหลวงนะท่านผู้ชมนะ
แม่นบ่
ใช่ ก็คือเราจะมองเห็นตรงนั้นก็จะเป็นวัดหรือว่าพระมหาราชวังนะครับ จะเป็นที่ประดิษฐานของวัดพระแก้วนะครับ หรือว่าจะเป็นจุดสนามหลวงที่ผู้คนไปท่องเที่ยวกัน ไม่ว่าจะเป็นถนนราชดำเนินในและราชดำเนินนอกนะฮะ นี่เลย โอ้โห เดี๋ยวจะเดินยาวไปนู้นเลยท่านผู้ชมครับ ไปฝั่งนู้นเลย ไป จากฝั่งนี้พี่น้อง สะพานพุทธมาเหลียวเบิ่งฝั่งนี้พี่น้อง จะเป็นตึก ป๊าด
ว้า ตึกมันยังคือสูงคือสวยคืองามแท้บ่โบ้
นี่เลยตึก โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องเอ๋ย
โอ้ พี่น้องเอ๋ย ต่างกันกับกลางเว็นหลายเท่าเลยครับ กลางคืน
อันนี้คือวิวภาพบรรยากาศยามค่ำคืนนะพี่น้องเด้อ
สวยงามมากเลยครับ
ว้าว สุดยอดเลยพี่น้อง
สุดยอดเลยเด้อพี่น้องเด้อ
มา มาที่นี่เฮามาเบิ่งภาพบรรยากาศฝั่งนี้กัน ว้าว
แม่นครับ นี่แหละเขาเอิ้นว่ากรุงเทพไม่มีวันหลับใหล
โอ้โห
เหมือนสวรรค์ เหมือนสวรรค์บนดิน
บ่าวไก่ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่บ่าวโบ้พามาเลยบ่าวไก่
โอ้ สวยงามมากบ่าวโบ้เอ้ย มายามกลางคืน
หลายเทื่อก็พากันไปตากแดด
แม่นครับ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะมื้อนี้
บ่น่าเชื่อว่าสองข้างทางเนี่ยจะเป็นสะพานรถแล่นนะบ่าวไก่ จุดกลางนี่เพิ่นจะทำเป็นสวนลอยฟ้าที่เพิ่นเอิ้นกันเด้
เพิ่นปรับสถานที่ให้เป็นที่แหล่งท่องเที่ยว
เป็นแลนด์มาร์ค
เกาะกลางถนน โอ้โห ของสองฟากฝั่งเนาะ ให้เป็นแลนด์มาร์ค ให้
ฝั่งนี้
วัยรุ่นหรือว่านักท่องเที่ยวเพิ่นขึ้นมาเก็บภาพบรรยากาศยามพลบค่ำยามกลางคืนได้เนาะพี่น้อง
ก็ถือว่าบ่าวโบ้ก็นำเสนอเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้ท่านผู้ชม บ่ว่าสิเป็นแรงงานลาวเฮาที่เฮ็ดงานในเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ วันหยุดท่านใดอยากมาพักผ่อนหรือว่ามาสถานที่นี้ มาได้เด้อพี่น้อง
แม่น นะฮะ มาได้ มาได้
การเดินทางสะดวกสบาย บ่ว่าจะเป็นนะ
มาทางเรือ
รถยนต์นะครับ ทางเรือนะครับ หรือว่าทางรถไฟฟ้าก็ได้
ทางรถไฟฟ้า
มีอีกสถานที่หนึ่งอยากให้เบิ่งคือฝั่งนี้เป็นชัดเจนเลย
สวยงาม
ฝั่งนี้จะมองเห็นนะ นี่เลย ว้าว
วัด โอ้โห วัดอรุณวราราม
ใกล้ๆ เลยครับ วัดอรุณวรารามเนี่ยฮะ โอ้โห ภาพยามกลางคืนพี่น้องเอ๋ย ก็ถือว่าชัดเจน
สวยงามเนาะ สวยงาม
ถัดไปด้านขวามือพี่น้อง จะเห็นนะฮะ จุดที่เป็นสะพานนะครับ จุดทางลงสะพาน สะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกครับพี่น้องครับ ป๊าด
สะพานทองคำ
สะพานทองคำ โอ้โห เป็นแสงขึ้นมาระยิบระยับเลยพี่น้อง ป๊าด นะ โอ้ คุ้มค่าอีหลีพี่น้อง ไป เดี๋ยวเราเดินไปจนสุดสะพานเลยแล้วกันว่าจะมีอีหยังที่น่าสนใจ ว้าว
ว้าว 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 ว้าว
โอ้โห
เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามเนาะ และก็สามารถขึ้นมาได้เด้อ บ่มีค่าใช้จ่ายหยังมาก บ่มีค่าใช้จ่ายเลย ขึ้นมาชมเที่ยวได้ยามกลางคืน ชมวิวกลางคืน ภาพบรรยากาศ แสงสียามกลางคืนอยู่บน
งาม สะพานแห่งนี้
สะพานแห่งนี้ แล้วก็ชมเมือง หรือว่าชมกรุงเทพฯ สะพานอีกฝั่งหนึ่งได้ แล้วก็ชมวิว แนมมาแต่ไกลก็เห็นวัดอรุณ แล้วก็ทางพุ้นก็สิเป็นอันนั้นเนาะ แบบสนามหลวงแม่นบ่
แม่น
สนามหลวงหรือสะพานพระราม 8 แม่นบ่
แม่นๆ เห็นยอดสะพานพระราม 8
เห็นยอดสะพานพระราม 8 เนาะ
ว้าว
ถือว่าสวยงามเนาะ เป็นจุดที่วัยรุ่นเพิ่นมานั่งพักผ่อน มาท่องเที่ยว หรือว่า
เซเว่นนะ
ผ่อนคลาย
มานั่งเสวนา เว้าเล่น เว้าหยอกล้อหัวม่วนกันได้บ่ไกล
แม่น แม่นครับ เป็นจุดแลนด์มาร์ค จุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่บ่าวไก่กับบ่าวโบ้อยากนำเสนอเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย คือสวยคืองามแท้เด้
ໂອ້
ເສຍດາຍເນາະ ມາຄ່ຳກ່ອນເນາະ.
ບ່າວໄກ່ ເຮົາມາໃນຊ່ວງຍາມຄ່ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຖືວ່າມື້ໜ້າເຮົາຈະມາພາບບັນຍາກາດຍາມກາງເວັນເດ້.
ສວຍງາມອີ່ຫຼີ ບໍ່ ຝັ່ງນີ້
ຈະມອງເຫັນຕຶກໄອຄອນສະຫຍາມ.
ຕຶກຫຍັງເກາະ? ຕຶກໄອຄອນສະຫຍາມ.
ຄັບ ພາສາອັງກິດບໍ່ຄ່ອຍອ່ານເປັນພີ່ນ້ອງ ມອງລອດຕາຂ່າຍໄປຈະເຫັນພາບບັນຍາກາດຂອງແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາ.
ແມ່ນ.
นะฮะ เห็นตึกสูงใหญ่รายล้อมกันนะครับ เหมือนอยู่ในดงของตึกเลยทีเดียวเลยครับท่านผู้ชมครับ ด้านล่างหน้าแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ จะมองเห็นเรือนะครับ เรือสำราญนะครับ อย่างสวยงาม
ເຮືອສຳລານ ຫຼືວ່າເພິ່ນ ເຮືອນັກທ່ອງທ່ຽວ ຫຼືວ່າເປັນຮ້ານອາຫານບົນເຮືອເນາະ.
ຍ່າງຕໍ່ມາຝັ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈະເປັນ
ນີ້ເຫັນບໍ່ ນັກທ່ອງທ່ຽວ ຫຼືວ່າໄວລຸ້ນເພິ່ນມານັ່ງຫຼິ້ນ ນັ່ງພັກຜ່ອນເນາະ.
ນັ່ງຊົມວິວ
ນັ່ງຊົມວິວ.
ໂອ້ໂຫ
ວິວທີ່ສວຍງາມ.
ຈຸດນີ້ຄືວ່າສວຍງາມອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ໜ້າເຊື່ອວ່າຈະມີວິວງາມໆແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ຝັ່ງນັ້ນ. ໂອ້ໂຫ
ຝັ່ງຊ້າຍມືນະຄັບ. ໂອ້ຍ ງາມອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້.
ງາມບໍ່?
ໂອ້ ງາມ ງາມ ງາມແຮງ.
ອີ່ມບໍ່ບ່າວໄກ່?
ອີ່ມແຮງ ອີ່ມຫູ ອີ່ມຕາແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນຈະມີເຮືອແລ້ວບ່າວໄກ່ ມີເຮືອທີ່ເປັນລ່ອງນ້ຳແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາ ຮັບຊົມບັນຍາກາດບົນສອງຟາກຝັ່ງ ລະຫວ່າງຝັ່ງທົນ ແລະ ຝັ່ງພະນະຄອນນະຮະ. ຈະເห็ນພາບບັນຍາກາດนะครับ ບໍ່ວ່າຈະເປັນວັດເກົ່າໆนะครับ ตั้งแต่สมัย ກຸງສີອະຍຸດທະຍາ ຫຼືວ່າ ແມ່ນ ສະໄໝເກົ່າໆທີ່ເພິ່ນອະນຸລັກໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນໆ ຊິເປັນແຫຼ່ງ
ຈາກຈຸດໆນີ້ນະບ່າວໄກ່ ດຽວເຮົາຍ່າງໄປຈຸດໆເລີຍວ່າຈະມີອີ່ຫຍັງນະ.
ໄປ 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 ຍ່າງ ພາຍ່າງເບິ່ງຈົນສຸດເລີຍເນາະ. ໂອ້ ຈຸດນີ້ສວຍນີ້ ສຸດຍອດຄວາມງາມອີ່ຫຼີ.
ປາດ ເປັນຈັ່ງໃດບ່າວໄກ່ວະ?
ຕື່ນເຕັ້ນ.
ໂອ້ ຈຸດນີ້ມອງໄດ້ເຫັນຢ່າງໄກເລີຍ.
ແມ່ນໆ ຈຸດນີ້ຄືວ່າເປັນຈຸດແບບຊົມວິວທີ່ແບບສວຍທີ່ສຸດກໍວ່າໄດ້ ໝ່ອງນີ້ ໝ່ອງທີ່ ໂອ້ ສວຍ ສວຍ ສວຍອີ່ຫຼີໝ່ອງນີ້.
ປາດ ໂອ້
ເຫັນບໍ່? ເຫັນເຮືອ ຄືຊິແມ່ນເພິ່ນນຳພານັກທ່ອງທ່ຽວເພິ່ນເນາະ ນຳພານັກທ່ອງທ່ຽວມາທ່ຽວກາງຄືນ. ໂອ້ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ໂຫ ບ່າວໄກ່ຍ່າງມາຈົນ
ຍ່າງມາຈົນສຸດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ສວຍງາມອີ່ຫຼີ ສວຍງາມອີ່ຫຼີ. ກຸງເທບມະຫານະຄອນ. ຊິລົງໄປຂ້າງລ່າງບໍ່?
ປາດ ນີ້ເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມຄັບ ຈະມີລິບນະຮະ ລິບຄອຍບໍລິການທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ຢາກຈະເດີນທາງມາ ຖ້າເປັນດ້ວຍລົດເຄນ ດ້ວຍລົດເຂັນນະພີ່ນ້ອງນະ ດ້ວຍລົດເຂັນນະ. ວ້າວ ຈຸດນີ້ອີ່ຫຍັງເນາະນີ້ ເພິ່ນຈະໃຫ້ຢືນຖ່າຍຮູບບໍ່?
ແມ່ນລະມັ້ງ.
ໂອ້ໂຫ ສະກາຍພາກນະຄັບທ່ານຜູ້ຊົມຄັບ.
อันนี้ก็คือจะเป็นลิฟต์นะท่านผู้ชมนะครับ ลิฟต์ที่จะให้ท่านผู้ชมลงไปด้านล่างและด้านบนนะฮะ
ลงไปข้างล่าง
เราก็สามารถเปิดดูนะครับ โอ้โห ด้านในปุ๊บ แต่เราจะไม่ลงไปนะฮะ
เราไม่ลง
เราไม่ลงไปนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เราจะเดินนะท่านผู้ชมครับ นี่มุมนี้สวยงามมากเลยนะ
นี่มุมนี้ก็สวย มุมนี้ก็สวย
นี่มุมนี้ก็สวยนะฮะ
นี่มุมนี้ก็สวยมากเลยมุมนี้
นี่ไฮไลท์ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับ อ๋อ แทน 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 ฝั่งนี้นะท่านผู้ชม วู้ จะมองเห็นแสงไฟที่อยู่บนหน้าจอของหน้ารถนะ แล่นสลับกันไปสลับกันมาบนสะพาน
แม่น
สะพานทองคำ <laughs> ที่จับต้องด้วยแสงไฟส่องไป แม่น สะพานพุทธนะ อู้ ท่านผู้ชมครับ เนี่ยมาเบิ่งจุดสิ้นสุดนะ จุดนี้ครับคือจุดสิ้นสุดนะฮะ
แต่จุดนี้เป็นจุดสิ้นสุดเลยเนาะ จุดนี้เนาะ จุดสิ้นสุดของสะพานนะ คือสวนลอยฟ้าเจ้าพระยา พ.ศ. 2500 เท่าไหร่เนี่ย
19 ป่ะ
19 หรือ 20 19 หรือ 29 โอเค เป็นการปรับปรุง
เป็นการปรับปรุงโครงสร้างเดิมนะครับ จากรถไฟฟ้านะครับ อีหยังแหละ บ่าวโบ้ก็บ่ค่อยเก่งเนาะ
แม่นๆ บ่เก่งภาษาอังกฤษ
จาก ฝั่งหนึ่งนะฮะ บ่าวโบ้ก็ย่างกับบ่าวไก่มาอีกฝั่งหนึ่ง เป็นระยะทางเกือบๆ กิโลครึ่ง
แม่น แม่นแล้ว
นะฮะ นี่คือจุดที่บ่าวโบ้มายืนตรงนี้นะครับ ภาพบรรยากาศที่บ่าวโบ้สัมผัสได้ก็คือร่มเย็น แล้วก็ภาพบรรยากาศหน้าน้ำเจ้าพระยาจะมองเห็นตึกนะฮะ ตึกที่เป็นบรรยากาศยามกลางคืนท่านผู้ชมครับนะฮะ
เปิดไฟ ก็จะมองเห็น ระยิบระยับเนาะ
มองเห็นก็มองเห็นวัดนะฮะ วัดอรุณวรารามที่เป็นความโดดเด่นของสถานที่แห่งนี้พี่น้องเอ๋ย ป๊าด อิ่มหลาย นี่แหละคือสถานที่ที่บ่าวโบ้อยากนำเสนอพี่น้อง เมืองไทยมีหลายๆ สถานที่ที่ให้เฮามารับชมและมาสัมผัสเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่บ่เคยมาก็ลองมาเบิ่งและสิเปลี่ยนรูปแบบใหม่หรือว่ามีแนวคิดใหม่กลับขึ้นมาเป็นการผ่อนคลาย สำหรับคลิปนี้บ่าวโบ้เองก็ถือว่าจะลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พี่น้อง ก่อนจากนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ สนับสนุนบ่าวไก่โดยการบ่กดข้ามโฆษณา
โฆษณาเนาะ
ทางช่องบ่าวไก่
พาทำแซ่บนัวเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้โห พี่น้อง บอกกันเลยว่างามหลายพี่น้อง
งามหลาย มื้อนี้ก็ถือว่า งามหลาย
อ่อนเพลียเปลี้ยแรง เดินทางมาตั้งแต่เช้าๆแดดร้อนๆ
แม่นครับ
จนพลบค่ำพี่น้อง
ลาพี่น้องมาซะ
<laughs> ก่อนจากพี่น้องอย่าลืมสำคัญที่สุด กดไลค์ กดซับสไครบ์
กดติดตาม
กดติดตามสนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณาพี่น้อง ครับ สบายดี สวัสดีบ่าวไก่ ไปแล้ว
ไปแล้ว เอาจะได้เฮา